สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการDREAM MEEนะคะคลิปก็อาจจะมาช้านิดนึงเนาะก็เอาใจสายนอนดึกนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับสกินใหม่เทลแอนนานะคะจะเป็นสกินที่ชื่อว่า Exno นะคะคือเราไม่แน่ใจนะว่าเราอ่านผิดไหมแต่เดี๋ยวคลิปนี้นะคะจะมาสอนรับสกินเทลฟรีแล้วก็จะมีให้ไปแบบว่าลุ้นด้วยนะคะแจกฟรีนี่ก็คือลุ้นรับกันอีกทีนะว่าจะได้ไหมแล้วก็ใครที่ไม่อยากลุ้นนะคะก็เดี๋ยวไปสุ่มส่วนลดด้วยกันนะคะคลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะแล้วก็เทลเนี่ยเขาจะมีเป็นปุ่มสกินด้วยนะคะทุกคนซึ่งสกินปุ่มนี้ก็สามารถซื้อได้ในราคา669คูปองนะคะ ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะเราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะบอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะและท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆทางร้านก็มีให้บริการนะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมีสกินสวยๆเอาไว้เล่นนะฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ เหมือนจะมีท่าเต้นมาให้ด้วยนะเดี๋ยวเรายังไม่แน่ใจนะคะว่ารับยังไงนะคะเดี๋ยวเรากดมาตรงหน้ารวมกิจกรรมนะคะกดมาตรงรูปรถเข็นนะคะแล้วเจอกับกิจกรรมนี้นะก็จะเป็นกิจกรรมชื่อว่าล่าส่วนลดสกินใหม่นะคะตั้งแต่วันที่6นะคะถึงวันที่31พฤษภาคมนี้นะคะก็ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนนะคะทุกคนก็มาพร้อมกับกรอบและท่าเต้น ก็เริ่ม99คูปองนะคะคือราคาเต็มจะอยู่ที่910แต่เราไม่รู้นะว่าเราจะลดเท่าไหร่เพราะว่า คือมันไม่ค่อยแฟร์นะครับกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ถ้าคนที่มันลด 80% นะแล้วอีกคนลด 40% นี่คือก็คือแบบไม่แฟร์ป่ะอะไรอย่างเงี้ยคือสำหรับเราเราโคตรแบบไม่ชอบกิจกรรมนี้เลยนะคะเดี๋ยวสุ่มให้ดูนะ ปึ้งอุ๊ยได้ 20% เราคิดว่าเราน่าจะได้หน่อยแต่สุ่มส่วนค่าสุ่มส่วนลดไม่แพงได้35เราคิดว่าน่าจะได้ประมาณ45 สุ่มไปนะคะ คือ skin เอาไว้ได้ 50% ก็ได้อยู่ก็ของเรานะคะ ถ้าซื้อก็จะเหลือราคา 455 นะคะ ตอนนี้เรายังไม่มีตังค์เนาะ เดี๋ยวเก็บไว้ซื้อที่หลังละกันนะคะทุกคน ซึ่ง อี skin นี้นะคะ คือมันนานมาก มีเวลาให้เก็บตังค์นานมากกับ skin เซฟิตอีกหนึ่ง skin นะคะทุกคนอ่ะสำหรับ skin นี้นะคะ วิธีรับฟรีทุกคนมากิจกรรมนี้นะคะ จะเป็น4พอคอนะคะ ก็ถ้าปลดล็อกนะคะ ครบ 3 ครั้งนะคะ ก็จะได้เป็นกล่องอันนี้เนาะกล่อง skin เทลใหม่เนาะก็จะเป็นให้ลุ้นระหว่าง skin ถาวรกับบัตรเช่า skin นะคะนี่ประมาณนี้ แต่ถ้าเราเปิดครบทุกช่องนะคะ เราก็จะได้เป็น skin พีทริกไปเลยนะคะ แล้วก็จะได้เป็นรูปโปรไฟล์ยานอวกาศของเทลด้วยนะคะ ใครแบบว่าอยากให้เจาะลึกรายละเอียดก็ไปดูคลิปที่ลงไปได้นะคะ ที่คลิปใส่โค้ดนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู skin เทลที่เราได้นะคะ คือเราเปิดแล้วแหละ เราได้เป็นอันนี้นะคะ แบบทดลอง 3 วันนะคะ ยินดีด้วยนะคะ คุณได้รับ skin ใหม่ ซึ่ง skin นี้นะคะ ตอนทำคลิป spoil หรือว่า ซึ่งตอนทำคลิป spoil นะคะ ทุกคนมันไม่มีหลุดออกมาหรือว่าหลุดอะไรเลยนะคะ ก็คือเพิ่งมาเห็นพร้อมกับทุกคนนี่แหละอ่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยว กดรับ skin เทลไปแล้วนะอ่ะเดี๋ยวมาดูtel'annas กันนะคะนี่อ่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดสวมใส่ไปเลยนะคะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้ารีวิวเอฟเฟกต์ skin กันดีกว่านะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้ารีวิวเอฟเฟกต์กันที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวมาดูโจมตีปกตินะคะ ก็จะ แอบเบานิดนึงเนาะมาดู skill ที่1นะคะ ก็ถือว่า สวยอยู่นะ เดี๋ยวขอเรียก อันนี้มาดู skill ที่ 1 ตอนยิงก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะสำหรับ skill 1ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้เวอร์มาก แต่แบบ โมเดลเวอร์มาก อันนี้เป็น skill ที่2นะคะ แอบดูเบาๆ แอบเบานิดนึงอะ ก็ตามราคาแหละทุกคนแล้วอันนี้เป็น ultimate นะคะ นี่ปึ้งอย่างนี้ เดี๋ยวขอดูฝั่งนี้นะคะ ให้มันเห็นชัดๆ ก็จะเป็น ปึ้งไปก็ถือว่าโอเคอยู่ทุกคน ก็ได้อยู่อ่ะเดี๋ยวมาลองดู combo นะคะ เวลาเล่นจริงก็จะเป็นยังไง เป็นประมาณนี้เนาะเวลาเล่นจริง ส่วนตัวนะรู้สึกว่าเอฟเฟกต์มันก็เบาๆนิดนึงอะแต่ก็ตามราคาแหละทุกคน 400-500 อะไรประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวมาดูเอฟเฟกต์ warp นะคะเอฟเฟกต์ warp ไม่มีนะคะทุกคน skin นี้อันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ warp ที่เรามีอยู่แล้วนะคะ ก็ใครที่ไปสุ่มแล้วได้ส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์ก็คอมเมนต์มาบอกกันนะคะ หรือว่าใครที่ไปเปิดกล่องแล้วได้ skin เทลถาวรก็มาบอกกันด้วยนะคะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นส่วนน้อยนะคะที่จะได้คลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ